สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ มื้อนี้กะแต่โดนแล้วพี่น้องบ่ได้พ้อกับสาวนุกเนาะ มื้อนี้สาวนุกก็สิมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ แล้วก็สิมาแจ้งข่าวว่าสาวนุกได้มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวนุกก็มาได้ประมาณ 1 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง สาวนุกมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ ก็มาอยู่ฮ้านอาหารเนาะพี่น้อง ขายกับข้าวนี่แหละพี่น้อง ฮ้านอาหารในอันโรงแรมพี่น้อง โรงแรมอยู่เวียงจันทน์พี่น้อง เงินเดือนกะบ่ได้หลายดอกเนาะพี่น้อง เงินเดือน 2 ล้าน 2 ล้าน 5 พี่น้องเอ้ย สาวนุกกะเฮ็ดเป็นแม่ครัวเป็นผู้ซ่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว สาวนุกก็บ่ได้ลงคลิปแต่โดนแล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดกะขอโทษ FC เบิดสุผู้สุคนหลายๆ เด้อเนาะ จั่งใดสาวนุกก็ยังคิดฮอดคิดถึง FC คือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง กะบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เพราะว่าเฮาอะมาเฮ็ดเวียกเนาะ เฮามาเฮ็ดเวียกให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เฮากะบ่ค่อยมีเวลาสิเป็นส่วนโตพอเท่าใดเนาะพี่น้อง สาวนุกกะสิเฮ็ดหยังกะเกรงใจพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยอันถือโอกาสมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC บางคนเพิ่นก็สิถามว่าสาวนุกหายไปไสเด้เนาะ แล้วก็อีกอย่างความจำโทรศัพท์สาวนุกก็บ่ดีเนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยลงคลิปเนาะ จั่งใดสาวนุกก็คิดฮอดคิดถึง FC คือเก่าหั้นแหละเด้อพี่น้อง จั่งใดก็สาวนุกก็สิพยายามหาอันเวลามาลงคลิปเนาะพี่น้อง กะเฮ็ดไปตามมีตามเกิดของสาวนุกหั้นแหละเนาะ บางมื้อสาวนุกว่างสาวนุกกะลงแบบ ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง บางมื้อกะงานมันกะมีเฮ็ดเรื่อยๆ หั้นแหละพี่น้อง บ่ถึงกับขั้นว่างานหลายพี่น้อง กะมีเรื่อยๆ หั้นแหละ งานกะว่างหน่อยนึงซี้นะพี่น้อง กะมีอีกเนาะ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆ หั้นเนาะพี่น้อง นี่สาวนุกกะสิอันเด็ดหมากพริกพี่น้อง เด็ดหมากพริกไว้อันเวลาใส่หั้นใส่นี่เนาะพี่น้อง พู้นแหละหมากพริกสาวนุกกะตากไว้อยู่พู้นแหละพี่น้อง ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือกระต่าหมากพริกสาวนุกเนาะ สาวนุกก็สิมาเด็ดพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาลมอันนำพ่อแม่ FC เลยเนาะ สาวนุกก็บ่ได้อันลงคลิปโดนเลยเนาะพี่น้อง ก็คิดฮอด FC หลายๆ พี่น้อง ก็คิดฮอดแฮงเนาะ สาวนุกก็ได้ สาวนุกก็บ่ได้ลงคลิปโดนเลยพี่น้อง คิดฮอด FC คือเก่า บางคนเพิ่นก็สิถาม สาวนุกหายไปไสเด้เนาะ แต่ก็บ่ได้หายไปไสดอกพี่น้อง หาเงินเนาะ หาเงินเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอันช่วงนาเนาะพี่น้อง ลงไร่ลงนาแล้ว ปีนี้สาวนุกคือสิแม่นพู้นแหละ คันสิได้เมือก็สิได้เมืออันช่วงยามฝนตกเนาะพี่น้อง สาวนุกสิเมือดำนา ตอนนี้กล้าสาวนุกก็ได้ยาวแล้วพี่น้องเอ้ย อีแม่เพิ่นหว่านสีตาเนาะ ກະຍາວແລ້ວພີ່ນ້ອง ບໍ່ໄດ້ເມືອບ້ານ ຫາເງິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຫາເงิນເມືອອັນຊື້ນ້ำมันไถนาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กะช่วงบุกเบิกไถนา น้ำมันกะแพง อีหยังกะแพงเนาะพี่น้อง มีแต่แนวแพงๆ สาวนุกกะ สาวนุกกะบ่ได้ลงคลิปเหิง กะคิดฮอด FC เนาะพี่น้อง คิดฮอดเบิดสุผู้สุคนหั้นแหละเนาะพี่น้อง สาวนุกกะได้เนาะ เป็นจั่งใดเด้เนาะ ทางนั้นลืมสาวนุกแล้วบ่เนาะ สาวนุกยังบ่ได้ลืมเด้อ ยังคิดฮอด FC คือเก่าเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกแหน่เนาะพี่น้อง โดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ที่ยังฮับเบิ่งฮับชมคลิปสาวนุกเนาะพี่น้อง ที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะพี่น้อง สาวนุกก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี